สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับพี่จูนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้พี่จูนจะมีคำตอบให้กับ เพื่อนๆนะคะ ผู้ชายนะคะ หลายๆคนที่สงสัยว่า ผู้หญิง ชอบผู้ชาย Bad Boy จริงหรือเปล่านะคะ หรือว่าคิดว่าหรือว่าผู้หญิงจะชอบผู้ชาย Bad Boy นะคะ ไม่เป็นคนดีละ ไม่ชอบแต่ผู้ชาย Bad Boy ต่อไปนี้จะทำตัวเป็น Bad Boy ดีกว่าเพื่อให้ผู้หญิงชอบ อย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ไม่ต้องทำอะไรหรอกค่ะ คือ ไม่มีผู้หญิงคนไหนหรอกค่ะ ชอบผู้ชาย Bad Boy นะคะ เดี๋ยวมาฟังพี่จูน พี่จูนจะเล่าให้ฟังว่าทำไม ลุคผู้ชาย Bad Boy ถึงเป็นลุคที่ผู้หญิงชอบนะคะ ข้อแรกเลย ผู้ชาย Bad Boy มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์อย่างไร มีเสน่ห์เพราะว่าเป็นคนกล้าคิด กล้าตัดสินใจ เป็นคน ทำแล้วพูด เป็นคน เขาเรียกมีเป้าหมายในชีวิตนะคะ ผู้ชาย Bad Boy นะคะ แตกต่างกับผู้ชายแบบ ผู้ชายทั่วๆไป คือผู้ชายทั่วๆไปหมายความว่า ผู้ชาย ไม่คิดเรื่องความก้าวหน้า ไม่คิดถึง อนาคตว่าต้องทำอย่างไร ไม่คิดว่า ต้องทำงาน แบบไหน คือพูดง่ายๆนะคะ ทั่วๆไปคือไม่ได้วางแผนชีวิตนะคะ ว่าต้องทำอะไร แต่ คือลุคผู้ชาย Bad Boy ถึงเขาจะไม่ได้ วางแผนชีวิตไว้ แต่เขาคือกล้าคิดกล้าทำนะคะ ตรงนี้นะคะที่เขาคิดว่าที่ผู้ชายหลายๆคนคิดว่าผู้หญิงนะคะ ชอบผู้ชาย Bad Boy นะคะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอกค่ะนะคะ ใคร ผู้หญิงจะชอบไหม ถ้าผู้ชายคนนั้นน่ะ ไม่คิดเรื่องของตัวเองก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำงานแบบไหน ไม่มีความชัดเจนกับตัวเอง ไม่มีเป้าหมายนะคะ ผู้ชายไม่มีเป้าหมาย ผู้หญิงเขาจะชอบไหมล่ะคะ เขาไม่ชอบหรอกค่ะ ไม่คิดถึงการวางแผนในอนาคต เป็นคนไม่เข้มแข็ง เป็นคน เรียกว่าอะไรอ่ะ อ่อนโยนเกินไปนะคะ อ่อนโยน ไม่ค่อยกล้าคิด ไม่กล้าตัดสินใจนะคะ แต่ลุคของผู้ชาย Bad Boy กล้าตัดสินใจ กล้าคิด กล้าทำนะคะ กล้าพูด กล้าให้ความช่วยเหลือนะคะ ที่คิดว่า เคยมี เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆผู้ชายก็เหมือนกันนะคะ เคยบ่น และพี่จูนก็ได้ยินเหมือนกันนะคะว่า โอ๊ย พวกผู้หญิงเนี่ย ชอบผู้ชายที่เลวๆ ต่อไปนี้กูไม่เป็นแล้วคนดี จะไปเป็นคนเลวดีกว่า มันจะได้ชอบ อันนี้ไม่ใช่นะคะ คือ ลุกนะคะ ผู้หญิงชอบลุกผู้ชายแบดบอย ไม่ใช่ผู้ชายแบดบอยนะคะ เขาไม่ได้ชอบผู้ชายเลวค่ะ แต่เขาชอบสไตล์ ชอบลุคของผู้ชายแบดบอย คือกล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจนะคะ เป็นคนกล้าวางแผน คือ หลายๆอย่างนะคะ เป็นแค่ลุคนะคะ ใครๆก็ชอบคนดีทั้งนั้นหรอกค่ะ ไม่มีใครชอบคนเลวหรอกค่ะ ที่มาคิดว่า โอ๊ย เดี๋ยวพรุ่งนี้น่ะ ไม่เป็นแล้วคนดีน่ะ กูจะเปลี่ยนเป็นผู้ชายแบดบอยแล้ว เผื่อผู้หญิงมันจะชอบกูบ้าง อันนี้เลิกคิดนะคะ ถึงไปเป็นผู้ชายแบดบอยเขาก็ไม่ชอบหรอกค่ะ คือ คนคนนั้นต้องเป็นคนกล้าตัดสินใจหรือเปล่า เป็นคนชอบคิด เป็นคนชอบ แบบกล้าคิดกล้าทำ กล้าลงมือทำไหม ไม่มีใครหรอกค่ะ ชอบผู้ชายที่ไม่เป็นตัวของตัวเอง ไม่มีผู้หญิงคนไหนชอบผู้ชายที่ไม่มีอนาคต ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าวางแผน ไม่กล้าคิด ไม่กล้าคุย ไม่กล้าออกความคิดเห็น ไม่รู้อะไรเลย ผู้หญิงที่ไหนจะชอบคะ ผู้หญิงไม่มีผู้หญิงคนไหนชอบหรอกค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะให้ตัวเองแบบ มีผู้หญิงเข้ามาชอบหน่อยก็คือว่า กลับแบบเปลี่ยนสไตล์นะคะ เปลี่ยนสไตล์ ค่อยๆปรับเปลี่ยนสไตล์ของตัวเองนะคะ ให้มาอยู่ในลุคของผู้ชายแบดบอย คือกล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะ กล้ามองไปในอนาคตว่าต้องทำอะไรนะคะ เพื่อนๆก็ งงนะคะ งงกับการที่ว่า คือ คนดีกับคนเลว ทำไมอ่ะ เราก็ช่างเป็นคนเอาอกเอาใจผู้หญิงซะเหลือเกิน อยากกินอะไรก็ซื้อมาให้ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ทำไมผู้หญิงมันถึงไม่ชอบกูวะ ถูกไหมคะ ผู้หญิงมีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ถ้ายิ่ง วิ่งเข้าไปหาเขาก็ยิ่งวิ่งหนีนะคะ ก็เหมือนผู้ชายใช่ไหมคะ เวลาผู้หญิงอ่ะ เข้าไปเอาอกเอาใจ เข้าไปอยู่ใกล้ๆ เข้าไปให้แบบเข้าไปอยู่แบบขลุกอยู่ทั้งวัน เข้าไปแบบสนิทสนมเกินไปอ่ะ คือผู้ชายก็คิดว่า ผู้หญิงคนนี้น่ะ อะไรก็ได้ จะคุยกับเขาเมื่อไหร่ก็ได้ ผู้ชายก็เริ่มจะถอยหนี ถูกไหมคะ จะเริ่มตีตัวออกห่าง ออกห่าง ออกห่าง ยิ่งผู้หญิงวิ่งไล่ตามเท่าไหร่นะคะ ผู้ชายก็ยิ่งตีตัวออกห่างเท่านั้น ผู้หญิงก็เหมือนกันค่ะ คล้ายกันอาจจะไม่เหมือนกัน 100% นะคะ คือ ยิ่งผู้ชายแสดงความอ่อนแอออกมา เป็นคนโลเล เป็นคนไม่กล้าตัดสินใจ เวลาคบกันอยู่เนี่ย มีปัญหาอะไรก็ไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไง ผู้หญิงก็เริ่มจะตีตัวออกห่างนะคะ คือผู้หญิงมองอนาคตแล้ว แต่ผู้ชาย ไม่เห็นอะไรข้างหน้าเลย มองไปมอง ผู้หญิงมองไปไกลแล้ว แต่ผู้ชายยังมองไปอยู่แค่นี้เลย แค่อยู่ข้างหน้า แค่ตกลงไปข้างหน้า แต่ผู้หญิงมองไกลไปมากแล้ว อันนี้ ผู้หญิงก็ไม่ชอบค่ะ แล้วผู้ชายสไตล์ที่ว่า มองไม่เห็นอนาคต ไม่มีความมั่นใจ ไม่เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ยิ่งเข้าใกล้ผู้หญิงมากเกินไป ไปเอาอกเอาใจ ยิ่งวิ่งเข้าไปหาเท่าไหร่ ผู้หญิงก็วิ่งถอยห่างนะคะ นี่คือสาเหตุที่ว่าเขาคิดว่า โอ๊ย ทำไมกูดีแสนดีขนาดนี้ ทำไมผู้หญิงถึงไม่ชอบ คือผู้หญิงไม่ชอบเพราะเขาเป็นคนอย่างที่พี่จูนบอก แต่ลุคผู้ชายแบดบอยไม่ใช่ค่ะ ผู้ชายแบดบอยนะคะ เขากล้าที่จะมองไปไกลๆ กล้าที่จะพูดกับคนคนนั้นว่าเขาทำอะไร กล้าที่จะพูดกับคนของเขาว่าตอนนี้เขาทำอะไรไปถึงไหน เขาวางแผนไว้ว่ายังไง ถูกไหมคะ เขากล้าที่จะเสนอตัวเข้าไปให้ความช่วยเหลือ กล้าคิดกล้าทำกล้าลงมือนะคะ พี่จูนก็ยังงงๆนะคะ บางทีอ่ะ เคยไหมคะ ที่ ทำไม ผู้หญิงถึงชอบผู้ชายที่สูงเกิน ไม่ได้สูงเกินเอื้อม หรือจะบางทีอาจจะเกินเอื้อม เพราะว่าความแตกต่างตรงนี้แหละค่ะ ยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งมันเป็นความท้าทายนะคะ ท้าทายว่าทำไม เขาถึงไม่ชอบกูสักทีวะ ผู้ชายก็เป็นนะคะ พี่จูนก็คิดว่าผู้ชายก็เป็นนะคะ ตรงนี้น่ะ อย่างที่ว่าไปชอบผู้หญิงที่เขาอ่ะ อาจจะอยู่เหนือกว่า คืออาจเขาจะเป็นแบบทำงานที่ดีกว่า คือดูดีกว่าเขาเยอะๆ แล้วก็เขาอาจจะไปชอบคนคนนั้น แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นคือเป็นความท้าทายของเขา กล้าไปเอาอกเอาใจ กล้าที่จะแบบอยากจะพิชิตใจเขาให้ได้ อยู่ใกล้เขาแล้วมันตื่นเต้นดี ผู้หญิงก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ ยิ่งผู้ชายแบบไม่สนใจเลย ผู้หญิงก็ยิ่งอยากจะ เอาชนะ ยิ่งอยากจะเข้าใกล้ วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็ต้องได้วะ วันนี้ไม่สำเร็จพรุ่งนี้ก็ต้องสำเร็จวะ พี่จูนก็คิดว่ามันก็คล้ายๆกันนะคะ แต่ถ้าแบบผู้ชายคนไหนที่ว่ามานั่งเอาอกเอาใจทุกวันเที่ยวไลเที่ยวคือ ซื้อนู่นซื้อนั่นซื้อนี่อยากกินอะไรอยากไปไหนอยากได้อะไร ผู้หญิงก็เบื่อ ไม่มีความตื่นเต้น ไม่มีความน่าค้นหาอะไรในตัวผู้ชายคนนี้เลย อยากได้อะไรก็เอามาถวาย พี่จูนว่ามันแตกต่างกันไม่เยอะนะคะ ถ้ามองไปแล้วก็แค่ความแตกต่างผู้หญิงผู้ชาย ถูกไหมคะ ได้มาง่ายเกินไป ก็ไม่มีความตื่นเต้น ไม่มีความเร้าใจ ทำยังไงถึงจะแบบอยู่ใกล้คนนั้นแล้ว ให้มันตื่นเต้นให้มันเร้าใจก็นี่แหละค่ะ เว้ย ผู้ชายคนนี้ ท่าทางแล้วแบบเอื้อมไม่ถึง ทำยังไงถึงเอื้อมถึงมันวะ ถูกไหมคะ ลองดู อยู่ใกล้แล้วมันมีความท้าทายดี มันมีความน่าตื่นเต้น ถ้าคิดว่า ผู้หญิงชอบผู้ชายแบดบอย เลิกคิดซะนะคะ ผู้หญิงก็ชอบคนดีๆเหมือนเขาปกตินี่ค่ะ ชอบให้คนมานั่งเอาอกเอาใจ แต่อย่าเยอะเกิน อย่ามากเกินนะคะ ต้องเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำ กล้าแสดงออก กล้ามองไปในอนาคต คือคนที่มีเป้าหมายในชีวิตชัดเจนนะคะ รู้ว่าต้องทำอะไรหรือไม่ต้องทำอะไรนะคะ อันนี้พี่จูนฝากไว้เลยนะคะ กับเพื่อนๆผู้ชายทุกคนนะคะ ที่กำลังจะไปจีบสาวหรือว่าอาจจะมีแฟนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ฝากทางฝั่งผู้หญิงด้วยทุกคนเลยนะคะ อันนี้คือเป็นเคล็ดลับก็ถือว่าได้นะคะ เอาไปใช้ได้ผลแน่นอนค่ะ คือถ้าเราเป็นคนไม่กล้าคิด ไม่กล้าทำ ไม่ลงมือทำ ไม่มีอนาคต ไม่วางแผน ก็กลับมาอยู่ในลุคของผู้ชายแบดบอย คือยืมตัวเขานะคะ ยืมตรงนั้นของเขามาใช้ แต่เราก็ยังเป็นคนเดิมนี่แหละค่ะ แค่เราปรับเปลี่ยนลุคของตัวเองนะคะ ให้ความคิดไปในสไตล์ของผู้ชายแบดบอย แต่ก็คือยังเป็นเราอยู่นะคะ ทำในสิ่งที่สมควรทำ ไม่มีใครชอบผู้ชายที่เป็นลูกแง่ คนที่นุ่มนิ่ม คนที่แบบอะไรก็ได้นะคะ ไอ้อะไรก็ได้นี่นะคะ ตั้งแต่ EP ที่แล้วแล้วใช่ไหมคะ อะไรก็ได้นี่ คืออะไรก็ไม่ได้ก็ได้นะคะ อย่าแบบ คือ ไม่จำเป็นต้องว่าเราน่ะจะต้องมานั่ง เอาอกเอาใจเขาขนาดนี้นะคะ เราก็คิดว่า ถ้าเราอยากทำอะไรให้เขา เราก็คือว่ากล้าตัดสินใจทำให้เลย พูดแล้วก็ทำให้เลยดีกว่า ถูกไหมคะ ไม่ได้แบบโอ๊ยจะทำดีไม่ทำดี จะให้ดีหรือไม่ให้ดี โอ๊ยจะเอายังไงดีวะกู อันนี้น่ะไม่ใช่นะคะ อันนี้คือ ไม่ได้เข้าประเด็นของผู้หญิงที่ผู้หญิงจะชอบเลยนะคะ ลองแบบดิบๆเถื่อนๆนะคะทำตัวแบบดิบๆเถื่อนๆกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจนะคะ พี่จูนรับรองว่า ผู้หญิงเนี่ยแหละ ก็ต้องหันกลับมามองเราบ้างนะคะ ยังเป็นคนดีเหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนลุคอย่างเดียวนะคะ พี่จูนก็ขอให้ทุกคนที่ยัง ชอบผู้หญิงอยู่ตอนนี้หรือว่ามีผู้หญิงอยู่แล้วนะคะ เอาลุคนี้ไปใช้รับรองว่าประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ นี่คือข้อคิดที่พี่จูนเอามาฝากสำหรับคืนนี้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าพรุ่งนี้ว่าพี่จูนจะเอาอะไรมาฝากทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พี่จูนด้วยนะคะ ผู้หญิงก็ยังชอบผู้ชายที่ดีอยู่วันยังค่ำนั่นแหละค่ะ ใครบ้างนะคะจะไม่ชอบคนดี ผู้ชายก็เหมือนกัน ผู้หญิงลุกร้ายๆนะคะ เป็นที่น่าค้นหา เป็นที่น่าติดตาม ทำอะไรแล้วมันตื่นเต้น มันยิ่งน่าค้นหา มันเหมือนแบบกำลัง เข้าป่าล่าสัตว์อยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ คิดไม่ออกว่า เราพูดแบบนี้แล้วเขาไม่ตอบเราแล้วมันจะคิดยังไง คือค้นหาไม่เจอลึกลับซับซ้อนว่าต้องทำตัวยังไงนะคะ ท้าทายดีหรือเปล่าล่ะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคืนนี้นะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้พี่จูนด้วยนะคะ ราตรีสวัสดิ์นะคะ สวัสดีค่ะ